ตอนเที่ยงจะกินอะไร ให้ทีน ข้าวไหม เหมือนเดิม เปลี่ยนเดือนละสีอีกแล้ว6355ชุดสีก็เพิ่งเปลี่ยน จากสีน้ำเงิน จะเป็นสีทอง
เองต้องตั้งค่าไหมเนี่ย
อะไรได้อะไรมา เดี๋ยวตั้งให้
ไม่มาตั้งมาเลยนะผมไม่ได้
นี่ไอ้โต้งก็ได้เครื่องมือนี้แหละ
นี่คืออะไรการสร้างรายได้จากเนื้อหา
MS-ITALY สีทูโทน โอ้ยกขอบด้วยนะครับตัวนี้สวย140 x 17หรือ17 x 140นั่นเองนะครับ จากแต่ก่อนก็เป็นขอบล้อสีน้ำเงินนะครับ เปลี่ยนเดือนละสีนะครับของเขาจริงๆนะครับ ตัวนี้นะครับก็650 บาท คู่หนึ่งนะครับจาก MS-ITALY สีทูโทนยกขอบนะครับ ตรงกลางจะเป็นเนื้อทรายนะครับ ตัวนี้ ก่อนหน้านี้นะครับก็ติดตั้งโช้คหลังนะครับเป็นของแกสซี่นะครับโอ้ไม่ใช่ ของ YSS นะครับ จีซ่านะครับ
กลับไปก็ไปเถอะลองดู
ทูโทนยกขอบจาก MS-Italy นะครับ ใช้สีลวดเดิมนะครับตัวนี้ ประหยัดงบนะฮะ ติดตั้งแล้วก็สวยงามนะครับ ติดตั้งเสร็จก็สวยงามนะครับ พร้อมกับจานดิสเบรก เดือนละสีของเขาจริงๆนะครับนี่ เสร็จเรียบร้อยนะครับ แบบคลีนสะอาดๆนะครับตามที่เจ้าของนะครับชอบ นี่เสร็จนะครับ สวยงามอร่ามตานะครับ ชอบแบบเรียบๆนะครับเจ้าของนะครับบอก สายคลีนนะฮะ ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนนะครับ โอเคนะครับเสร็จเรียบร้อย รอเจ้าของมารับนะครับ สนใจนะครับขอบล้อก็ มาที่ร้านได้เลยนะครับ MS-Italy Falcon DID Yoco นะครับก็มีหมด ทุกยี่ห้อนะครับ